เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 15 มกราคม 2568 ที่วัดบ้านขอม ทางชมรมผู้สูงอายุบ้านขอม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดการประชุมพบปะสังสรรค์ประจำเดือน แต่ว่าในเดือนนี้นะคะได้มีการผนวกการจัดเลี้ยง เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เข้าไปด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีสมาชิกชมรมผู้สูงอายุบ้านขอมเกือบ100 คนค่ะมาร่วมงาน ร่วมด้วยประธานชมรมผู้สูงอายุ ผอ.รพ.สต.บ้านขอม ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ของอบต.โคกขาม ตัวแทนของนายอนุสรณ์สุขรุ่งเรือง นายกอบต.โคกขาม อสม.และภาคเอกชนจากหลายๆแห่งมาร่วมงาน และนำของขวัญของฝากและอาหารมาสนับสนุนด้วยค่ะ เริ่มต้นนะคะได้มีการร่วมการสวดมนต์บูชาพระ ต่อด้วยการบริหารจิตบริหารร่างกาย ให้ทุกท่านได้รู้สึกกระฉับกระเฉงแก้หนาวค่ะ จากนั้นตัวแทนจากที่ต่างๆ และผู้แทนผู้สูงอายุได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับกล่าวอวยพร เนื่องในวันปีใหม่ รวมทั้งการจับของขวัญแจกรางวัล ร่วมรับประทานอาหารและสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะยังได้เห็นภาพความน่ารักของผู้สูงอายุหลายๆท่านค่ะ ที่ยังคงแข็งแรงสดใส โดยเฉพาะคุณยายภูนทิพย์เพิ่มสินวงศธรอายุ 98 ปีค่ะ ซึ่งถือว่าอายุมากที่สุดของชมรม ที่ได้มากล่าวอวยพรให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนให้แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และอายุยืนยาวค่ะ ซึ่งทางคุณยายนะคะ ก็บอกว่าตนเองไม่เคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเลยค่ะ ไม่เคยกินยาแผนปัจจุบันเลยสักเม็ด เคล็ดลับก็คือจะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ค่ะ ดื่มน้ำต้มสุก และนิยมการรักษาดูแลตนเองแบบโบราณ และเมื่อช่วงที่คลอดลูกนะคะ คุณยายก็จะอยู่ไฟถึง 9 วันค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณยายยังเดินแข็งแรง เต้นรำได้ หูฟังชัดเจนมองเห็นปกติค่ะ และบอกว่าจะอยู่ให้ถึง 100 ปีอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับบรรยากาศของวันนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างสุขสันต์อบอุ่น เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพใจที่สดชื่นค่ะ โดยทุกเดือนนะคะ สมาชิกก็จะมาร่วมกิจกรรมดีๆกันแบบนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย MCCCTV ติดกล้องวันนี้ 4 ตัว ราคา 12,900 บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ 2 ปี